สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ร้อยหกกูรูทอล์กนะคะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำค่ะ ทุกวันอังคารพุธพฤหัสช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ค่ะ เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ สุดยอดกูรูที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของการตลาดออนไลน์นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตานีมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะคะ คุณเล็กยงยุทธนามสกุล
นิลเปล่งแสงครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปุ๊กครับสวัสดีผู้ฟังด้วยครับ
นี่ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังหลายท่าน คุณ ONUMA มุกไหนเนี่ยคุณยงยุทธนิลเปล่งแสงนะเรียกแต่คุณเล็กคุณเล็กน้องเล็กนะฮะของเรา
ครับ ครับ
แต่เป็นอาจารย์เล็กนะ เวลาออกพื้นที่กับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ครับ
กับกระทรวงพาณิชย์นี่เป็นวิทยากร
ครับ
ส่วนมากเล็กบรรยายในหัวข้อไหนอะ
เป็นวิทยากรครับ ส่วนใหญ่แล้วจะบรรยายในส่วนของการตลาดออนไลน์แล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยครับผมที่เกี่ยวข้องกับการตลาดอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อ๋อ
บี เอ็ม ซี Business Model Canvas ครับผม
เหรอ เยี่ยมงั้นขอเลยวันนี้
ครับ ครับ
มีคุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้ เล็กช่วยแนะนำ
ครับ
อ่าอยากให้อาจารย์เล็กของเราช่วยแนะนำเรื่องของการทำอาชีพเสริมบนออนไลน์เนี่ยมันต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เท่านั้นไหม
จริงๆแล้วผมต้องบอกงี้ครับว่าเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์เนี่ย ทุกคนสามารถมีอาชีพเสริมบนโลกออนไลน์ได้ง่ายๆเช่นเราทำงานเป็นพนักงานบริษัทอยู่เราทำงานประจำอยู่ถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งเราอาจจะทำงานเป็นธุรกิจของตัวเองอยู่ใช่ไหมครับแต่เราอยากมีอาชีพเสริมตอนนี้ออนไลน์ค่อนข้างเปิด
อือหือ อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า
เปิดได้เยอะเลย
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างแล้วกันยกตัวอย่างสมมุติเราเราอาจจะเป็นพนักงานบริษัทอยู่แต่เราชอบถ่ายรูป
ถูกอ่ามีลูกน้องพี่ก็ชอบถ่ายรูปถ่ายเก่งด้วย
ใช่ไหมครับเราชอบถ่ายรูป โอ้ถ่ายด้วยมือถือก็ได้เดี๋ยวนี้นะครับหรือจะถ่ายด้วยด้วยกล้อง
สวย
ดี เอส แอล อาร์
อือฮึ
แบบเป็นมืออาชีพเลยก็ได้นะครับเราสามารถเอาตัวนี้ไปเป็น
ค่ะ
passive income ได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้
ทำยังไงอะ
โดยการที่อัพเข้าไปในโลกออนไลน์คืออัพเข้าไปในพวก photo stock ต่างๆนะครับเช่นพวกอะไรนะ Photo Library อะไรเงี้ยหนึ่งสองสาม
อ่าฮะ
อาร์ เอฟ อะไรพวกนี้ครับซึ่ง ซึ่งกลุ่มพวกนี้แหละที่ เวลาเราอัพขึ้นไปปุ๊บแล้ว เอ่อคนที่ออกแบบ
ค่ะ
ออกแบบ graphic design หรือคนต้องการที่เอารูปเราไปทำโปสเตอร์เอารูปเราไปทำ
อืม
packaging พวกนี้จะเข้าไปอยู่ในเว็บเหล่านั้น
อ่าฮะ เพราะเขาไม่ได้ไปถ่ายเองอื
เพื่อไป search หา ใช่ใช่
ม
พอเรา search หาเสร็จปุ๊บเขาโหลดรูปเรามาใช้เราได้ส่วนแบ่ง
เหรอ
แล้วไอ้รูปเนี้ยมันอยู่ตลอดไปบนเว็บเขานะครับถ้าเราไม่ไปเอาออก
แล้วใคร แล้วใครจะไปคิดเงินให้เราก็คือเจ้าของเว็บนั้นน่ะ
เจ้าของเว็บนั้นใช่ซึ่งอ่าอย่างเราอย่างผมเป็นบริษัทออกแบบกราฟิกใช่ไหมครับ
อ๋อแล้วก็ อ่าอ่า
ผมโหลดรูปวันหนึ่งอ่ะโอ้ยเกินโอ้ยี่สิบสามสิบรูปเลยนะ
อ๋อเราไม่ใช่
วันหนึ่งที่ต้องโหลดมาใช้อ่ะ
อ่า
เอออย่างเงี้ยครับคือถ้าเกิดเราถ่ายสวยถ่ายได้ concept นะครับ
ฮะ
concept ส่วนใหญ่แล้วเลยคือถ้าผมแนะนำคนถ่ายรูปนะให้ถ่ายคนเอเชีย
เพราะอะไรอะ
เพราะเว็บพวกนี้หาคนเอเชียยาก
อ๋อ
search เข้าไปผมต้องการนางแบบเอเชียนางแบบคนไทยอย่างเงี้ยมันหายาก
ค่ะ
เพราะ
ๆ ๆ
รูปพวกนี้รูปพวกนี้พอมันขึ้นไปอยู่บนเว็บแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้รายได้มันเยอะไง
อือฮ
เช่นคนอย่างผมจะออกแบบอย่างเงี้ยผมจะ
ึ
search หานางแบบเอเชียอย่างเงี้ยก็จะได้จะเจอแต่หน้าคนเดิมๆพอเราเจอคนใหม่ปุ๊บเฮ้ยเราอยากใช้คนนี้ละ
อือๆ อา
ไม่งั้นทุกแบรนด์หมดทุกคนก็จะใช้สินค้าเดียวกันหมดหน้าตานางแบบทุกคนจะเหมือนกันหมดเลย
อาๆ
ถูกไหมครับถ้าเราอยากรู้เราลองไปดูครีมครีมซองในเซเว่นก็ได้
อะฮะ
นางแบบหน้าตาเหมือนกันทุกคนเลยครับแต่ถ้าวันหนึ่งเราเราไปถ่ายรูปนางแบบเอเชียอย่างเงี้ยครับจริงและนางแบบเนี่ยคำว่านางแบบของผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องสวยก็ได้นะ
อ้าว แล้วไม่สวยเป็นนางแบบได้เหรอคะ
ได้
ทำไมอะ?
เพราะว่าคอนเซปต์ของ ad มันไม่เหมือนกันไงครับ
อ๋อ
คอนเซปต์ของคนใช้อ่ะแล้วโดยเฉพาะอันนี้พูดตรงๆนะครับโดยโดยเฉพาะที่เป็นคนที่หน้าตาธรรมดาแล้วกัน
อะฮะบ้านๆบ้าน
อาจจะมีโหลดเยอะกว่าอาจจะมีคนโหลดเยอะกว่า
ๆอืม อ๋อ เหรอ
เพราะทำไมครับเพราะ
เหมือนกับ
รูปส่วนใหญ่
คนซื้อ
คนสวยอยู่แล้ว
<chuckles> อ๋อ
จริงไหมอันนี้คือช่องว่างเห็นไหมครับเราเอาการตลาดมาได้ก็คือความแตกต่างของรูปที่เราโหลด
อืม นี่หาเงินจากการถ่ายรูปแล้วเอาไปลงเว็บ
อ่าไปลงเว็บได้เลย
นี่จากคุณคุณชอบ
คลิกคีย์เข้าไปเลยครับพวก Photo Stock Photo Library พิมพ์เลยครับพิมพ์เข้า
อ๋อ
Google พิมพ์คำว่า Photo Stock
ค่ะ
เขาพิมพ์เสร็จปุ๊บมันขึ้นเว็บอะไรมาเราเข้าไปสมัคร เราถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเราอัปโหลดไปเพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมาย
เออ
พี ดี พี เอ เนอะ
ใช่ๆๆขออนุญาตพี่ยังเออ
ผมถ่ายรูปพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กต้องเซ็นชื่อให้ผมหน่อย อ่ามันจะมีส่วนแบ่งให้นายให้นางแบบด้วยอันนี้แล้วแต่การตกลงละ
โอ้ ดีจัง
ใช่ไหมครับเพราะเพราะบางทีเขามีส่วนแบ่งเช่นผมถ่ายรูปพี่ปุ๊กแล้วผมเอารูปพี่ปุ๊กไปลงใน Photo Stock เขาโหลดรูปพี่ปุ๊กไปอาจจะแบ่งกันคนละครึ่ง
งั้นเล็กมาถ่ายพี่เยอะ
ผมเป็นคนถ่ายพี่เป็นเอง
ๆเลย พี่ให้ถ่ายทุกวันเลย
โอ้สบายนะพี่
ถ่ายเข้าไปไว้เยอะ ๆเลยเผื่อจะได้เป็น <laughs> โฆษณาขายน้ำยา
น่าจะมีคนใช้เยอะเลยครับพี่ นะครับเนอะ หรือ
ล้างห้องน้ำ อืม
ชอบท่องเที่ยว
ชอบ
สมมุติเราชอบท่องเที่ยวเนอะอุ้ยเสาร์อาทิตย์เราก็จะไปเที่ยว
ใช่ ถูกต้อง
ไปนู่นไปนี่ไปนั่นมันมีเว็บเว็บหนึ่งเขาชื่อว่า
ใช่
Read Me
Leave me
Read Read ที่แปลว่าอ่านนะครับ
อ๋อ Read me
Read Me
อะฮะ
มันเป็นเว็บที่กึ่งแบบเป็นกึ่งบล็อกเกอร์สำเร็จรูปเอ้ยบล็อกเกอร์สมัครเล่น
อะฮะ แล้วเนื้อหาข้างในมันเป็นไร?
เช่นผมเช่นผมไปเที่ยวโรงแรม
อา
เสร็จปุ๊บผมก็มาเป็นบล็อกเกอร์ใช่ไหมครับผมก็เข้าไปในเว็บ
ค่ะ
Read Me เนี่ยแล้วผมก็ไปพิมพ์รีวิวโรงแรมนี้รีวิวไปรีวิวมารีวิวไปรีวิวมาเขาจะ matching คนที่ทำธุรกิจโรงแรมเข้าลงเข้า Read Me ปุ๊บไปนั่งอ่านบล็อกเกอร์เราไปอ่านอ่านที่เราเขียนบทความของเราเฮ้ยคนนี้เขียนดีว่ะติดต่อมา
ค่ะ อ๋อ
เราได้รายได้จากการไปรีวิวให้เขาเลย
เหมือนกับ โอ้โฮ เป็นช่องทางขายให้เราเลยนะ
ใช่ แล้วก็มันมีการโหวตอยู่ใน Read Me ด้วย
ว่า
เช่นสมมุติคนเนี้ยในเดือนเนี้ยมีสิบ สิบบล็อกเกอร์ มีบล็อกเกอร์คนหนึ่งโหลดดีเลยมีคนโหวตโหวตว่าคนเนี้ยได้กดถูกใจเยอะถ้าแปลง่ายๆเนอะมีคนถูกใจเยอะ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 สิ่งที่เขาจะได้แล้วคืออะไรไหมครับ
คือ
ได้ของได้แต้ม
อะฮะ
เช่นเขาอาจจะได้รางวัลเป็นเสื้อผ้า
อ๋อ
จากบล็อกเกอร์ไอ้จากจากเว็บ Read Me หรืออาจจะได้เป็นบัตร
เว็บ
ที่พัก
มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเงิน
ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินก็ได้
อามันอาจจะเป็นสิ่งของอะไรก็ได้อือฮึ
ใช่ในเบื้องต้นอาจจะได้เป็นสิ่งของก่อนแต่ถ้าเกิดมีคนมา
ค่ะ
contact เรา ผมอ่านบล็อกเกอร์แล้ว
เขาอาจจะจ้างเราไปก็ได้
คนนี้เจ๋งมากเลย ติดต่อมาจ้างเราไป
ให้เราเขียน
เห็นไหมครับ
อืม อันนี้ สอง แล้วนะ
เออ
ถ่ายรูปก็ได้เงิน
ถ่ายรูปก็ได้เงิน
เข้าไปพักโรงแรมแล้วเขียนถึงก็สามารถได้เงินอาแบบไหนอีก
ได้เงิน นะครับเนอะ
เดี๋ยวพี่จะทำให้หมดเลย
พี่พี่บอกว่าวันนี้อยากจะซื้อเอ่ออยากจะไปต่อคิวเอ่อไปไฮดี้เหลา
<laughs> อือฮึ
เนอะเฮ้ยอยากจะกินสุกี้นี่มากเลยอะขี้เกียจต่อคิว พี่ search เลยครับใน Facebook รับจ้างต่อคิว เป็นรายได้เฉยเลย นักศึกษาทำได้เลย
ไปยืนเฝ้ารอถือบัตรคิว
ไปยืนนั่งรอให้เขาถึงคิวปุ๊บโทรบอกว่าพี่ถึงคิวแล้วนะ ได้เลย
โอ
นี่ก็เป็นรายได้เห็นไหมครับ
้
นี่คือโลกออนไลน์ นี่คือโลกออนไลน์ไปเปิดใน Facebook กลุ่มก็ได้ครับกลุ่มรับจ้างต่อคิว
อิ มัน มันคล้าย ๆ กับอันนั้น น้องเล็ก คุณผู้ฟังที่เคารพ
ครับ
รับจ้างเด็กเอ็น
อ่ะคล้ายๆกันแต่เราก็
แต่ แต่แต่คิดในแง่บวกนะ ไม่ได้หมายถึงไปไปนอนหรือไปทำอะไรไม่ดีนะ
<laughs> อ่ะคิดในแง่บวกใช่
แต่หมายถึงว่า
ใช่
อย่างเช่น ไปเป็นเพื่อนวิ่งมาราธอน
อ่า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 
เออ หรือไปเป็นเพื่อนวิ่งออกกำลังกายตอนเช้า
แล้ว เมื่อก่อนนี้มันมีแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งที่เป็น food delivery
อะฮะ
แพลตฟอร์มหนึ่งเนาะเขามีรับจ้างนั่งดื่มเหล้าด้วย
ๆ นั่งกินเป็นเพื่อน
ใช่ใช่นั่งกินเป็นเพื่อน
อา
มีด้วยนะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าอันนั้นน่าจะหายไปแล้วมันอาจจะสุ่มเสี่ยงเล็กน้อยนะครับมันมีมันมีอยู่อย่างเงี้ยแต่เราไม่เราไม่ได้ไปเชิงว่าไปนั่งไปเที่ยวกับเขานะอันนี้คือรับจ้างต่อคิว
ใช่ๆ ๆ ๆๆ รับจ้างเดินเที่ยวห้างด้วยอา
เออ หรือมันมีเว็บช้อปปิ้งบอกว่ารับจ้างหิ้วของ พี่กำลังเดินอยู่เมกะบางนา พี่เห็นเมกะบางนาเกิดเซลล์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บพี่ถ่ายรูปลง Facebook เลย ใครให้หิ้วไหมคิดค่าหิ้วถุงละกี่บาท
อุ๊ย ถ้าอันนี้มันจะเหมือนอะไรรู้ไหมน้องเล็กคุณผู้ฟัง
ครับ
เหมือนที่บางทีเขาหิ้วอาหารมาในย่านแถวที่พี่อยู่อะ
ครับ
มีคนก็บอกนะ
อ่า
จะไปเยาวราช ใครจะเอาก๋วยจั๊บ
อ่าอ่า
อันนี้ใช่ไหม เป็นอย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่คล้ายคล้ายๆอย่างนี้อ่าแต่อันนี้เขาทำเป็นธุรกิจเลยนะครับทำเป็นธุรกิจเลยนะ
อ๋อ อ๋อๆ
แล้วก็รับจ้างหิ้วนู่นนี่นั่นถ่ายลงไปใน Facebook Group อุ้ยเราบอกว่าเฮ้ยไม่กลับบางนารถก็รองเท้าอยู่เราขี้เกียจไปเนาะเราก็ให้เขาจ้างหิ้ว
อา
จ้างหิ้วห้าสิบบาทคนก็เอาแล้วร้อยหนึ่งก็เอาแล้ว
ใช่
บางทีสองร้อยก็เอาแล้วก็เราขับรถจากอย่างผมอยู่หัวลำโพงขับรถไปไม่กลับบางนาอย่างเงี้ยโอ้เราไม่ไปดีกว่า
แต่ เกิน
เรารับจ้างหิ้วแล้วเดี๋ยวเขาก็ส่งไปรษณีย์มาให้เรา
แล้วถ้าเกิดเราเป็นคนรับจ้างหิ้ว คิดดูซิว่าเราจะได้เยอะเท่าไร ถ้าคนละ สองร้อย สองร้อย คุณผู้ฟังคะ
โอ้พี่
คุ้ม
จับเลยครับ อย่างตอนนี้มีงานโอท็อปอยู่ใช่ไหม
ใช่ๆ
อ่าเราเดินเข้าโอท็อปเลยครับ
ๆ ๆ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปรับจ้างหิ้ว
เออ ยังมีเวลานะ
เราไปลงเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราไป list เลยพรุ่งนี้เราเดินเลย เดินไปซื้อให้
อา
เนี่ยครับนี่นี่คือธุรกิจเห็นไหม
เออ ๆๆค่ะ
นี่คือโลกออนไลน์เพราะโลกออนไลน์มันไม่มีเขาเรียกอะไรครับ มันไม่มีพรมแดน
แล้วเวลาจ่ายเงินเขาทำยังไง แล้วเขาจะเชื่อใจกันได้ยังไงเอออันนี้
อ่ะอันนี้
อันนี้ขอโทษนะ ขอถามจริง
อ่ะอันนี้อันนี้มันก็อยู่ที่อยู่ที่ความเชื่อใจด้วยเนาะ
ๆ อะฮะ
นะครับเนาะเช่นเราไปถึงปุ๊บเนี่ยเราต้องมีโปรไฟล์เราจะต้องมีอะไรการันตีนิดนึง
ๆค่ะ อะฮะ
นะครับ บัญชีที่มันมันน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
อ๋อมีตัวตน
โดยส่วนใหญ่แล้วคนผมว่าคนสมัยเนี้ยเขาดูก็รู้นะว่าคนไหนหลอกไม่หลอก มันมีคอมเมนต์มันมีรีวิวอะไรอย่างเงี้ย
อ
นะคนที่คนที่ช้อปปิ้งเป็นประจำอะนะ
ืม ค่ะ
ยกตัวอย่างพี่อยู่เชียงใหม่เขามีโอท็อปเมืองทองโอท็อปอยู่ที่กรุงเทพ
อะฮะ
อยากได้สินค้าโอท็อปอะโอท็อปเมืองทองอะ
เนี่ยอยากได้ของใต้ อะไรเงี้ยเออ
เอออยากได้ของใต้อย่างเงี้ยทำไมครับ กดสั่งเลยสั่งเนี่ย คนที่เขาไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆ อย่างเงี้ย
ค่ะๆ
นะครับเดี๋ยวนี้มันมีแอปด้วยนะ มันก็มีแอปพวกแบบรับจ้างหิ้วอย่างนี้มันก็มีแอปอยู่นะใครสนใจก็ก็ลองดู
อาๆค่ะ
นะครับ
แต่ว่าในส่วนนี้อะนะ ต้องถามน้องเล็กเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปรับจ้างหิ้ว หรือไปเป็นบล็อกเกอร์เขียนอ่านใน
ครับ
Readme ต่าง ๆ เนี่ย มีอีกไหม มีรูปแบบธุรกิจอีก
มีอีกพี่พี่ชอบทำอะไรพี่บอกมาเป็นอาชีพได้หมดเลย
อา
ชอบทำอาหาร
อ๋อ เหรอ?
อ่าสมมุติเราชอบทำอาหาร เดี๋ยวนี้เปิดร้านอาหารไม่ต้องเปิดแล้วนะเขาเรียกว่า cloud kitchen
อา
cloud kitchen นั่นคืออะไรนะ ร้านอาหารในอากาศ สมมติพี่บอกว่าเราเลิกงานสี่โมงเย็นห้าโมงเราถึงบ้าน
ค่ะ
เราชอบผัดกับข้าวแล้วกัน
ค่ะ
ผัดข้าวแล้วกันข้าวผัดหมูทอด
อา อะฮะ
เราผัดข้าวผัดหมูทอดเราก็ไปเปิดแอป แอป Grab แอป Food Panda ว่าเนี่ยฉันเปิดร้านประมาณหกโมงเย็นจนถึงสองทุ่ม เปิดให้เขาสั่ง
หลังเลิกงานคุณผู้ฟังหลังเลิกงาน
หลังเลิกงาน
อา
คุณชอบทำอาหาร คุณก็ทำหลังเลิกงานก็ได้ พอคุณทำไปปุ๊บเฮ้ยลูกค้าเริ่มติดเริ่มติดเริ่มติด
เออ
อันนี้พูดตรงๆเลยนะ พี่ก็สามารถลาออกจากงานมาเปิดเป็นร้านอาหารได้เลย อันนี้คือการ pre-launch อย่างหนึ่งด้วยนะ ในโลกออนไลน์ถือว่าเป็นการ pre-launch ได้ เช่นพี่บอกว่า เอ้พี่ทำหมูทอดเก่งมากเลยมีสูตรหมูทอดอยู่ในมือเนี่ยแต่ไม่กล้าเปิดร้าน
อะฮะ ค่ะ
ทำยังไงดีทำเป็นอาชีพเสริมก่อนไหมนะทุกวันเสาร์
อา เริ่มต้นควรจะเป็นอาชีพเสริมก่อน
เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
เราก็ไปเปิดโปรแกรมในเอ่อไป add add อยู่ใน Grab ใน Food Panda พอ
ค่ะ
add อยู่ใน
อา
Grab อยู่ใน Food Panda ว่าร้านฉันเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์คนกดสั่งพี่ไม่ต้องเปิดร้านก็ได้ เพราะ Grab กับ
เนาะ
Food Panda อยู่ในซอยลึกมันก็วิ่งมาหาเรา
ถู
เห็นไหมครับ
กๆ ๆ ๆไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ด้วย
นี่คือนี่คือ ใช่เห็นไหมนี่ก็คือเป็นอีกอาชีพหนึ่ง เดี๋ยวนี้มันมีแอปพลิเคชันที่รองรับให้เลยนะ เช่น Shopee TikTok
ท ทำยังไงอะอืม
สมมุตินะครับพี่บอกว่าเอ้ยพี่ชอบช้อปปิ้งใน Shopee พี่เข้าไปในช้อปปิ้งใน Shopee เสร็จปุ๊บพี่ไปสมัครเขาเรียก Affiliate Program
อือ
คือ Affiliate Program เนี่ยใน Shopee เขาจะมีให้สมัครเลยนะ พี่กดสมัครเขาเสร็จปุ๊บ พี่ไปหยิบสมมุติปากกาเขาขายอยู่บน Shopee พี่สนใจปากกาแท่งเนี้ย ว่าเฮ้ยใช้แล้วดีจริงๆ พี่มาเขียนรีวิว
อา
พี่มาเขียนรีวิวให้ แล้วก็ใส่โค้ดลงไปนิดๆหน่อยๆใช่ไหมครับ
เชียร์
แล้วก็พอเขาคลิกลิงก์ตัวนั้นอะคลิกลิงก์ที่พี่ได้มาเนี่ย แล้วเข้าไปซื้อปากกาแท่งเนี้ยใน Shopee พี่ได้ค่าคอมมิชชั่นเลย
นี่เราเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา เป็นเซลส์ให้เขาได้ด้วย
จะเป็นบล็อกเกอร์รีวิวให้เขา
ถามเป็นความรู้นิดหนึ่งเวลาได้พวกนี้เขาได้เป็น
ครับ
เป็นปา บาท เป็น สิบ บาท เป็น ร้อย บาท
เออมันแล้วแต่สินค้านะเขาน่าจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์ มันแล้วแต่สินค้าด้วย ต้องเข้าไปดูเงื่อนไขของแต่ละแอปด้วย
อืมๆ
คนรีวิวรีวิวได้ดี
อา
คนขายขายได้ดี คนรีวิวก็ได้ตังค์
ค่ะ โอ้โฮ
คนขายก็ได้เงิน โปรแกรมก็
อะฮะ
happy มีคนมาช้อปปิ้งเยอะ มันเป็นสาม
นี่ว
win เลยนะครับ
หาเงินได้ง่ายจังเลย
นะ
นะ ดู ดูแล้วไม่ยากนะคุณผู้ฟัง ดูแล้วไม่ยากลงทุนไม่เยอะ
ดูแล้วไม่ยากใช่ครับ ไม่เยอะ
ใช้เวลาเรา ใช้ตัวเรา เราไม่ต้องไปสำรองเงินซื้อขายสินค้าอะไรมาเลย แล้วถ้าเกิดสมมุติเรามีสินค้าอยู่แล้วเนี่ย มีวิธีการไหนไหมที่เราจะพัฒนาสินค้าของเราเพื่อให้มันแบบไปบูมในโลกออนไลน์ได้อะ
อ่าสมมุติว่าเราอ่า
อันนี้เป็นอาชีพเรานะ
ใช่ ถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้ที่เราที่เราคุยกันทั้งหมดเป็นเป็นอาชีพเสริมเนาะแต่ถ้าเป็นธุรกิจหลักเราเลยเนี่ย
ใช่ๆอาชีพหลักอืม
ผมจริงผมมีอยู่สามสูตร ผมเรียกว่าสามสูตรของการพัฒนาผลิตภัณฑ์บนโลกออนไลน์
สามสูตร อา
สูตรที่หนึ่งคือน่าจะเป็นสูตรยอดนิยมเลยคือแก้ปัญหาให้กับลูกค้า
ค่ะ เป็นยังไงบ้างอืม
นะ คือพูดง่ายๆคือลูกค้ามีปัญหาอะไร
ค่ะ
เราทำไมครับเราออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วแก้ปัญหาให้กับลูกค้า
ค่ะ
หรือบางทีเราอาจจะเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยก็แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้แล้วคือลูกค้ามีปัญหาอะไรเราลองพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วแก้ปัญหาให้กับลูกค้าสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้าส่วนเนี้ยสมัยเนี้ยพอได้ไอ้ของที่มันแปลกใหม่อย่างเงี้ยที่แก้ปัญหาให้เขาแล้วเนี่ยชอบรีวิวมันก็จะมันก็จะเป็นการโปรโมทให้กับเราเอง
พี่ อะฮะ อ๋อ โดยปริยายแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ใช่
เอาปัญหาของคนใช้คนกิน
ครับ ของคนใช้ของลูกค้าหรือปัญหาที่เขาไปเจอของคู่แข่งอ่า
อ๋อ อะฮะ
ซึ่งมันเป็นคลาสสิกมากคือมันตอบทุกโจทย์
อือฮึๆ
ตอบทุกโจทย์ของลูกค้า
แสดงว่าเราต้องพยายามตอบโจทย์ให้แล้วลูกค้า ให้ ให้ตรงกับความต้อง ต้องการของลูกค้าเยอะๆ แสดงว่าถ้ามี pain point มีปัญหาอยู่จุดไหน ตามไป
ก็แก้เอาคิดง่ายๆพี่
ตามไปแก้ ตามไปแก้ ตามไปแก้
ถ้าเรามองเป็นธุรกิจด้วยนะ
อา
ตู้เต่าบินไงแก้ปัญหาไหมครับขายน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องมีคนชง
เอ อ ไม่ต้องบาริสต้าด้วย ไม่มีคนซ่อนอยู่ข้างในนะคะ
เออ ไม่ต้องมีไม่ต้องมีคนชงไม่ต้องอะไรกดปุ๊บจะกินอยากจะกินกาแฟเมื่อไหร่เดินลงมาได้เลย
ชาเขียว โคโค่อืม
อยากจะกินกาแฟเมื่อไหร่ลงมาได้เลย
ใช่ๆ
อย่างเงี้ยครับกดเอาแล้วแก้ปัญหาอีกจ่ายตังค์ไม่มีตังค์สแกนได้ด้วยสะสมแต้มอีกโอ้นี่คือเห็นไหมนี่คือธุรกิจที่ไปแก้ปัญหาให้กับลูกค้า
ใครที่อยากรู้นะคะเรื่องของการพัฒนาสินค้านะเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้คุณทั้งปกติและเดี๋ยวเราอัพเป็นการเพิ่มโอกาสทางสินค้าในโลกออนไลน์ด้วยนะ
ครับครับ
พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะฮะกับคุณเล็กยงยุทธนินเปล่งแสงกรรมการผู้จัดการบริษัทตานีมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะฮะวันนี้ขอบคุณน้องเล็กมากๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมได้ว่าจ้างบริษัทเอกชนให้มีการดำเนินการก่อสร้างโครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกสัญญาที่หนึ่งจะดำเนินการก่อสร้างทางยกระดับโดยจะปิดช่องเกาะกลางคู่ขนานฝั่งขาเข้าจำนวนหนึ่งช่องจราจรช่วงกิโลเมตรที่แปดบวกห้าร้อยบริเวณบิ๊กซีพระรามสองถึงการเคหะชุมชนธนบุรีสองตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมเป็นต้นไปและจะเร่งเปิดช่องจราจรทันทีเมื่องานก่อสร้างได้ดำเนินการแล้วเสร็จทั้งนี้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการติดตั้งป้ายแจ้งการจราจรก่อนถึงพื้นที่ก่อสร้างและติดตั้งไฟสัญญาณไฟจราจรต่างๆป้ายประชาสัมพันธ์การเบี่ยงจราจรพร้อมไฟวับวาบเพื่อให้ผู้ใช้เส้นทางได้ทราบและต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้และขอความร่วมมือผู้ใช้เส้นทางบริเวณดังกล่าวโปรดสังเกตป้ายเตือนสัญญาณจราจรต่างๆเพื่อปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของท่านและผู้อื่นและขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้หากมีข้อร้องเรียนหรือแจ้งเหตุหรือข้อเสนอแนะใดๆที่เป็นประโยชน์แจ้งได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า หก หก หนึ่ง สอง เก้า